เรียบร้อยครับ 2-2 โอ้โห ตัวสูตรมันเอาแน่เลยพี่ว่าน่ะเรียบร้อยครับตัวไข่บ้านกับตาย อุ้ยเขา สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าช่อง LAOBP ครับ มาสเตอร์จะมากับเจอกับแรงไดมอนด์ในแคนพีครับน้องๆ ไม่รู้ว่าตัวขายวานหรือตัวจะ ไปซื้อวานอะตอนนี้ เนี่ย เขาชอบแต่งตัวไก่เนอะพี่เดี๋ยวไม่เข้าใจว่างั้นเขาก็ตึงแล้วเฮ้ยเหมือนแบบแพ้แบบ ยังแบบไม่เป็นไรแบบนี้หรอแต่งตัวเหมือนไก่เหรอหรือว่ายังไงอะ โอ้กลับไปกลางพี่จะดูคู่ต่อสู้ครับน้องๆโอ้รู้นะแต่งตัวเหมือนไก่สเต็ปขั้นเทพอะครับ ตัวของโอ้โหตัวของยากว่ะ อุ้ยเกือบตายโอ้ยจะพลาดแล้วเมื่อกี้สเต็ปของพี่ถ้าอัดคลิปพี่ก็จะดูแบบทีละคนทีละคนไปนะครับ เฮ้ย ไอตัวมันจะมาตอบมาสเตอร์หรือเปล่าวะ ตอนนี้ก็เรามาดูตัวอาสูรกันนะครับน้องๆ เฮ้ยตัวไขวานวะ คิวแรกเขาจะฟุกหรือเปล่า โอ้โหดูนะเขาแบบสร้างห้องแบบรอให้เลยอะดูนะแบบสร้างห้องมาเลยน้องโอ้โห 1-1 ครับมาสเตอร์เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน้องๆ 1-1แต่ถือว่าสูสีอยู่นะ อุ้ย เด้งแกนเจอไดมอนด์นะครับน้องๆไม่ใช่ว่าเจอมัด อันนี้นะเว้ยไม่ใช่เจอแดงแดงนะเว้ย โอ้ย เรียบร้อย 2-1 <laughs> ตัวสุดเจอของแท้นะครับจังหวะนี้น้องๆ เอาหน่อยพี่ ตัวสุดสู้ยากนะพี่ว่า ไม่ได้เอาง่ายๆหรอกคนเนี้ย โอ้ช้า พลาดอีกแล้ว ตัวสุดเล่นไม่ออกนะจังหวะนี้โดนนำแล้วคือเล่นไม่ออกแล้ว เฮ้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  เรียบร้อยครับ 2-2 เฮ้ย <laughs> อย่าหวั่นน้องอย่าหวั่นอย่าหวั่น ท่องไว้คิดว่าเขาเป็นไดมอนด์เหมือนกันอย่าหวั่น โอ้โหผมทั้งเล่นทั้งตั้งค่าเกินไปอ้าม ทั้งเล่นทั้งตั้งค่าเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตบไหลมาเลยตบไหลตบไหลไม่มาวะน้อง มาสเตอร์จะว่าไงมาสเตอร์2-2แล้วนะ2-2แล้วนะ เรียบร้อยไอ้ค่า 3-2 แบบชิวๆครับแบบ 2
นี่บ่ แกนบ่
อันนี้ในแคน ดูแคน
แกนสามบ่
มาสเตอร์ได้3ละ ต้องไปเอาหน่อยตัว โอ้เรียบร้อย โอ้โหไอ้ป้า เฮ้ย นี่มีการ acting อีกโอ้โหแบบแค่นี้ไม่ได้คลายไม่ได้คลายเครื่องถึงแอลพี่หรอกน้องๆ พี่ยังไม่ได้ปวดเอวเลยอะครับโอ้โหจังหวะนี้เขาจะเล่นระยะอีเซิร์ต ไม่ได้คลายเครื่องหรอกพี่ว่า ตัวมีวันนะครับน้องๆตัวไป4-2แล้วว่ะ ต้องมีวันมันต้องมีวันหน่อยแล้ววะ โอ้โห แต่โคตรดี โอ้ 3-4โคตรสูสีวะ อยากเอาบ้างอ่ะ ใจเย็นน้อง ตัวสวยจะตีเสมอได้หรือเปล่า โอ้ คนที่ลงมามันต้องสคริปต์ดันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายนั่นน่ะ ใจเย็นน้องใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งอยากลง ใจเย็นสิ สีหรือเปล่าเรียบร้อยสีไอ้บ้า สมาร์เตอร์ชนะนี่คือแบบก็ธรรมดานะถ้าไดมอนด์มาสเตอร์แพ้นี่อย่าแพ้นะน้องอายนะเว้ยเฮ้ย
รถผมยังจะจี
วงเอฟเข้าใกล้ไม่ได้ดอกจังหวะนี้วงเอฟคือ
เนาะ
อย่าไปเล่นกับเขา จังหวะนี้ เรียบร้อยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยคนละครึ่งอะคนละครึ่งทางกันครับน้องๆ คนละครึ่งทาง ไม่ว่า คนละครึ่งก็มาเหมือนรัดโอ้โหเหมือนรัดหรือเปล่า โอ้ยมาสเตอร์ยิงไม่โดนหัววะ ตัวสุดมันเอาแน่เลยพี่ว่าน่ะเรียบร้อยครับ 5-4 เฮ้ย <coughs> พี่ว่าขายไม่ขาดแล้วพี่ดูกี่ซองละ มันแพงไงใครจะไปซื้อใช่ไหมล่ะ โอ้โหยิงอัดสกิดเบาๆนั่นน่ะจะลอยยิงหัวเขานั่นน่ะ โอ้โหไม่โดนเต็ม โดนไม่เต็มโอ้ยโดนนิดนึง โอ้โหเกือบอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบตายอุ้ยไม่พันยาตายแล้วน่ะโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยมีการใช้วอลนะเฮ้ยเมื่อกี้นะ ดวนๆเลยครับน้อง โอ้โหเรียบร้อย 6-4 ตัวสุดจะนำมา 5-6 หรือเปล่า โอ้ เรียบร้อย 5-6 ไอ้บ้า ตัวเอ้ยตัว ที่ว่าตามมาไม่ทันดอก 6-5 นะเว้ยเฮ้ย 5-6 ไอ้บ้าเอ้ยนัดเดียวแค่นั้นอะใครพลาดคนนั้นหัวหายอะเอาเรื่องอะ <laughs> ต่างคนต่างเหลี่ยมแต่ว่านี้ไม่มีใครแบบ มันโอ้โหเหลี่ยมกันเอาคน ช่วยใครบ้านกับตาย โอ้ย 6-6 ไอ้บ้าเอ้ย เหี้ยสุดจัดวะ
อยู่ว่า
<laughs> ใครเทสอ่ะน้อง <coughs> มาตาปิดเกมนะแต่วันนี้ ดูดิ 6-6 ด้วยว่าไอ้บ้าเอ้ยขอบคุณที่กดติดตามนะครับน้องอะไรนะสมพงษ์เหรอสมพงษ์ใช่ไหม ทรงหรือพงที่อ่านผิดนะ สมทง โอ้โหเขาก็ อุ้ยเกือบตายโอ้โหตัว เรียบร้อย จังหวะนี้ดานละดีเสิร์ชคงไม่ได้ผลกันแล้วล่ะ โอ้ยดีเสิร์ชจังหวะนี้อุตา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  ตัวมันก็โอ้โห เรียบร้อยโอ้ยคือกับน้อง โอ้ <coughs> ตึงอ่ะ ตัวสูก็กดดันเหมือนกันในวันนี้ต่างคนต่างกดดันน้องเอ้ยมันศึกแบบ อะไรอะแบบมาสเตอร์ ไอโวเหมือนแบบเกินไปเปล่า จังหวะนี้พี่ต้องกดดูเรื่อยๆอะครับน้องๆ โอ้โห ตูมไม่โดนสดใครจังหวะนี้สดใครสดมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไอโว โอ้โห เอาไอ้บ้าเอ้ยยิงกันไม่โดนเอา อย่าตายหมอนะน้อง เรียบร้อยโอ้โหไอ้บ้า
แกน แกนบ่ไหว
ไอ้ตัวไม่เอาสุดด้วย
แกนบ่
ตัวไข่วานครับน้องเจอกันคลิปหน้านะครับ